สวัสดี
จ้าผู้น้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าเมื่อนี้เฮามาทัศนศึกษากลุ่ม
ครูหน่อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า เครือข่าย
กำแพง
หนองห้าง
หนองห้างสระกำแพงใหญ่
กำแพงใหญ่
เมื่อนี้เฮามาเที่ยววัดก่อนค่ะ วัดหยังพระมงคลมิ่งเมืองจ้าไปกันเลยจ้า
แล้วว่าแม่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 
โทษโทษโทษ รางวัลกับมีเด้อจ้ารางวัลที่หนึ่งได้แล้ว ได้แล้ว จ้าเอาลงรถแล้วเขาก็จะไปกินข้าวเที่ยงอยู่ใส่
แซ่บริมโขง
แซ่บริมโขงจ้าอุ้ยบรรยากาศดีมากจ้า ไปนั่งใส่น้อยเนาะ นั่งไหนคะ นั่งชั้นบนบอกมาเขาไปกินชั้นบน
แม่เข้าห้องน้ำไหม
หืม
เข้าห้องน้ำไหม
ชั้นบน เราจะไปกินชั้นบนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ไหน
ร้านอาหาร
โต๊ะค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปกันเลยจ้า
ก็ไป
แซ่บๆจ้าผู้เกษียณขึ้นก่อนนะคะ มันนี่โควิดว่าท่านได้ออกไล่กันวะ เพราะท่านได้ลองกันวะ เราก็ลองโดนด้วยวะถ้าเจ้าลงแล้วเขามาลองก่อนด้วยวะ เสียใจ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยจ้า ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า ไหนจ้า ไหนจ้า เบาะสองนั่งสามเหรอ อุ้ยบรรยากาศดีมากเลย วันละสอง จักคนเนาะ สิบสาม สองค่ะ อ้าวนี่
อ่ะ
อาหารอร่อยมากเลย เป็นจะเสียบอยู่ค่ะหิวเข่าบ่ายโมงมันมันมาเข่าเที่ยง เข่าเที่ยงค่ะอยากให้กินแซ่บก็กินบ่ายสองอะจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า ไม่กินอาหารอยู่ คั่ว ริม โขงบ่ กินขาวอยู่มุกินขาวเลยกินหิวข้าวแห้งจนรอพี่หรอ
ขั้วขั้วยัง อ่าแนะนำแนะนำมาใครบ้าง
มีอะไรนะ
ไม่แนะนำมาใครบ้าง
โอ้นี่โรงเรียนบ้านหนองห้างมาครบเซตเลยค่ะ
เอานะแนะนำท่านผอก่อน
นั่น ผอคนสวยค่ะ พัดพระสุค่ะ นักร้องเสียงละอุ พัดพระสุสอนสาวแดง
เขาไปเรามือเรา
อันนี้อะไรคะ คุณโบลิ่งช่องมีช่องไหมโบลิ่งช่องช่องแน่ลูก
บุมีจอ
โบลิ่งอ่าห้องเรียน
ค่ะ
นี่หัวหน้าวงล่องแพค่ะ อันนี้คือโอเอกสิทธิ์ค่ะ นี่
เมาแล้วครับตอนนี้เมายาคูเลย
ค่ะ โอ้เดี๋ยวนะคะ อันนี้เจ้าของช่องค่ะครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า โอ้ยกับเขาคนพิจารณาแสบๆป้าไก่เด็กกินถอดไก่เลย
มาไหนขอบารมีแห่งองค์พระเจ้าใหญ่ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตราย สิ่งใดที่เป็นคำอธิษฐาน
อ่าน้องพิมพ์สวัสดีจ้าหนูขึ้นขั้นไหนลูก ขั้นขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งบอกข้าพ่อว่าได้ยินเสียงหรอกแม่จับ
สิ่งใดที่เป็นคำขอพรของลูกหลานที่น่าอยู่ลูกหลานนะครับจากถึงเวลา
เข้ามาไหว้พระแล้วเข้ากาสิยางเบิงมีน้ำตกก็ยังลูก
จะได้พาคณะครูนะครับเดินทางตามจังหวัดต่างๆ
น้ำตกตาลพระบาท
ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้
น้องแน่นกับทายไปเลยลูก
สถานที่ต่างๆเพื่อเอาความรู้ไปให้
บริ บริบท สถานที่ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้า
ลูกหลานทางศรีสะเกษขออนุโมทนาสาธุบุญกับคณะผู้การโรงเรียน
อันนี้น้องรถทั่วยัง
นะครับคณะผู้บริหารคณะผู้ทุก่ท่านนะครับ
สี พันเลยนะคะ สี่พันเลยนะคะ
ขอที่อายุวันนสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสมบูรณ์พูนผล
ว่าเข้าไปหาลอตเตอรี่ก่อนจ้าให้ไม่ได้จักหนึ่งนาที เข้ามาเอารางวัลที่หนึ่งเนาะ
สิ่งใดที่เป็นคำอธิษฐาน
รางวัลที่หนึ่งเข้าได้แล้วแต่เข้าบ่พ่อ
สิ่งใดที่เป็นคำขอพรของลูกหลานคณะครูบาอาจารย์คนนั่งอยู่เบื้องหน้าองค์พระเจ้าใหญ่ของมงคลหนึ่งเมือง
พ่อนี่ นี่ นี่เขาหลาย เขาจักสามใบ เออ
ขอบารมีหลวงพ่อจงเป็นบันดาลฐานจงทุกท่าน
อ๋อ
ทุกคนเท
มีใบมีแต่
ไปลอยก็ลอย
อ
มีแต่รวย
ไป รวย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 
รวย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 
ปั๊มปั๊มปั๊ม
อะไรล่ะ ไม่เดียวเลย ใบเดียวกับพี่เลย
เออ
เข้ากลับมาช่วงบ่ายให้กลับมาถึงวัด พระธาตุพนม วร วรวรมหาวิหาร
วรมหาวิหาร
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมไปเลยจ้าเข้าไปเลยค่ะมาครั้งที่แปดสิบแปดบอก แปดสิบเก้าก็มี
แม่
เราไปไหว้พระเดี๋ยวไหว้พระเอาเอาดอกไม้ยังไงบอก
ซื้อดอกไม้ เลยซื้อผ้า แม่แนะนำ
เดี๋ยวเขาก็สิไปซื้อดอกไม้เขาไหว้นะจ๊ะ
แม่แนะนำ อุ้ยคือมวนเนี่ย น้องมีใบยี่สิบไหม เอาใบยี่สิบกับน้องเลยจ้ะ เดี๋ยวหนูถึงคืนแม่ คืนแม่ยี่สิบ
อันนี้น้องรู้ไปซื้อ
เอามายืมก่อน
ซื้อไม้ลงน้ำจ้าเขาถ่ายรูปหน้า พระธาตุพนมแล้วเขาก็จะไปเวียน เวียน
เวียน
ดอกไม้
ตรงนั้นก็สวยแม่ให้มันยืนตรงเนี้ย
ตรงไหน มาเป๊บเร็ว
นี่ไง
วันนี้มันแดดโพดเนาะ
จะมีตามอันนี้ไง
เฮาก็มาขอหวยขออหย่าง
หมูอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไป
ขอหวย
ฮะ
รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ได้ขึ้นไป เดี๋ยวจะพาไปนู่นข้าง
เราก็จะมาขอรางวัลที่หนึ่งนะคะ เท่ากับเดินวนสามรอบมันบ่คะ
ๆค่ะ
เท่ากับ ไหว้ ในรอบที่สามเราจะ กลางด้วย แดดร้อน แดดร้อนกับว่าเป็นอย่างจ้าเพื่อ เพื่อการ เป็นสิริมงคลเนาะเฮามาทำบุญเนาะ เพื่อจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อกลับไปนี่
ตรงนั้นเหรอ ศูนย์จุดห้าเหรอ จะเตี้ยไง ใช่
รอบสุดท้ายแล้วค่ะ แดดกำลังแจ่มมากค่ะ
แม่แม่ไปไหว้ฝั่งนู้นปะตรงนู้นตรงนู้นไม่มี
ปีกุลชื่อหมูนะคะ ปีตัวเองนะคะรดน้ำปีกุลกินก็เป็นหมูหมูอุดมสมบูรณ์ พูนสูงให้ลำลำรวยรวย จะเลื่อนหน้าที่ในการงานค่ะ ปีหมูจ้ะ หมูจริงๆ ของกินของอยากก็คือบ้านเฮาบ่ เรายางไปทางไหนจักหน่อย
เขายังไม่ตั้งงี้ปะ
ตอนแรกๆก็จะมีมาขายอย่างนี้เนาะ ปลาเผา
ยังอยู่บนแค่
<laughs> ฟ้าผ่ากินอะไรจ๊ะ อ๋อปลาเผาเหรอจ๊ะ หอยนะคะไม่ใหญ่พอเหรอคะ โอ้ของกินนี่หมากเลย โอ้มีหมากมากขายปลาแดก สำหรับเฮามายางชม หอยยังแน่ ถ้าว่าเอาอีกว่าลอตเตอรี่ อ้าวเหรอคะโอ้ น่ากินมากเลย มีทุกอย่างยำ เนื้อย่าง หมูกระทะ
มีหมูกระทะด้วยนะคะร้าน
หมูกระทะทุกร้านนะคะ มีไข่ต้มไข่ปิ้ง โอ้ จุดชมของ มีเสื้อผ้าขายด้วย มีมะปราง
สวรรณเขต
จ้าตอนนี้เฮากลับมาถึงถนนอย่าง
สะพานมิตรภาพไทยลาว
สะพาน ไทยลาว ข้างคุณก็เป็นประเทศลาวเนาะ
ค่ะ
แขวง สุวรรณเขตเนาะฝั่งนี้ก็เป็นมุกดาหาร
จ้า
วิวงามค่ะค่ะ เฮาก็บ่ได้ข้ามไปดอกเนาะ เนาะ
เนาะ
เนาะ เฮาก็มาชมแต่วิวซื่อๆจ้ะน้ำมันลดคุณถ้าน้ำมันขึ้นมันก็สิฮอดคุณเนาะ เฮาสิไปล่องแพบ่ บรรยากาศมันร้อนโพดเนาะ มันต้องคำคำก็หนึ่ง โรงเรียนเฮาบ่มาถ่ายรูปเลยจังค่ะ
มีพนักงานต้อนรับละ
จ้าเฮามาฮอดชั้นหกแล้วจ้า
ริเวอร์ซิตี้โฮเทล
โรงแรม
ริเวอร์ซิ
ริเวอร์ซิตี้จ้า ห้อง หกศูนย์ศูนย์เก้าจ้าไปกันเลยจ้า โรงแรมอย่างนี้จักสั่ง
สิบห้าหรือเปล่าแม่หนูเห็นในลิฟต์
เออ โอ้โหโรงแรมห้าดาวแล้วนี่ ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์แปดนี่เลยโบของหนูหนู
ศูนย์ศูนย์แปดว่ะ
เออของแม่ไหนล่ะศูนย์ศูนย์เก้า
แม่นี่นี่นี่เก้าอยู่นี่อยู่นี่
เอาคือไกลเนี่ย เวฟมาเราอยู่ตรงนี้ ถึงห้องพักแล้วค่ะมันไม่โฟกัส
แต่แล้วก็เปิดเลยแม่
ฮะ เปิดไฟกันเถอะ มาเลยจ้า ถึงแล้วค่ะอู้สวยงามมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาถ่ายในห้องมันมาถ่ายบรรยากาศในห้อง
เออมาถ่ายในห้องด้วยนะคะ
ได้ นี่ เราก็จะเปิด
เออนอนนอนคู่นะคะเตียงนอนคู่นะคะ
เปิดม่าน
โอ้ยเห็นแต่ริมโข่
นี
ง สวยงามมากน้องเป๊ป
แม่ไปแม่ออกไปข้างนอก
เอาของว่างไว้กัน
อุ้ยสูงอยู่เลยกลัว
สูง
อุ้ยนี่ไงสระว่ายน้ำ
โอ้สระว่ายน้ำ
ไหน
เดี๋ยวพาเป๊ปไปโชว์สรีระก่อน
อ๋อ
อุ้ยกลัว
อันนั้นประเทศลาวเนาะ อันนั้นประเทศลาวว่ามันมองไหนเข้ามากินเขาไหมเนาะ พูดมากเลยค่ะ สวยงามมากจ้ะ มุกดาหารเนาะ เรามาถึงมุกดาหารแล้วนะจ๊ะเราก็จะนอนพักผ่อนโอ้ซ้อมเต้นก่อนเนาะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายอันนี้ก่อน
ซ้อมเต้น
แม่ต้องมาถ่ายดิถ่ายรูป
โพสต์ใช่อันนี้
จ้า ต่อไปเราก็จะมากินอาหารเย็นภัตตาคาร ระดับห้าดาวหมุนได้ได้จ้าหมุนได้เอาลองดูสิเอาหมุนบอก
นะคะ
เอาหมุนลองหมุนดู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 โอ้บ้านเฮาว่ามีได้แบบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ แม่ฝากมูนี้
แล้วจะเอาอันใดเอาข้าวเกรียบ หมุนแล้วแม่จะปิดคลิป
ค่ะ
จ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่
จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เด้อจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าบายบายพอกันคลิปหน้าจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ